โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมกันด้วยนะฮะวันนี้นะฮะก็มาก็ผมกันอีกแล้วนะครับใน
ทั้งคืนไอ้เหี้ย ยอมใจแม่งเลย
จังเลยนะวันนี้นะก็มาเล่นเกมเศรษฐีนะครับผม อัดเป็น part สองแล้วนะครับผม ก็จะมาเล่นกันเลยนะครับ ก็
จริงปะ
รอก่อนดิ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นะครับผม โอเคผมมาแล้ว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เย้เฮเต้คนแรก
เจ๊บ้าเนี่ยอะไร อยากแพ้เกมอยู่
นะครับผม โอเค
แล้ว
โอเค โอเค ขี้เลยฮะ ขอให้ขี้ โอ้สี่
สี่
โอ้โห
บักหัวบักสิบ่
แป๊บ
ก็อยาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งจะได้เนี่ย
โอ้ย คือแบบแหลกมากนะ อัด เอาของเล่น โถทำไม กูเลือกของเล่นทำไมได้เมือง
โอ้แม่งคูณห้าไอ้สัตว์
เลือกพื้นที่สร้างอาคารสามหลัง
อ่าอันนี้แหละ
ตาฉันแล้ว
ใช่เหรอเลือกเลือกไม่ทันเหรอ ไม่เข้าใจนะ เจียวได้สามมานี่ยุ่ง เจ็ดโอเค ซื้อไปเลยฮะ โอเคครับผม
เก้า
ตืดตืด
เสี่ยงดวง
ปิด โอ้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  โอ
ตาฉัน้แล้ว
เชีย โอลีชิต นี่อุ้ยสิบสอง
double สิบสอง
double ติดต่อ สองรอบแล้วนั่นเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ถ้าได้ double อีกติดคุกแน่นอน
เก้า
โอ้พอดีแล้ว
ใครเก้าอ่ะ
ไปแล้ว โอเค
double
สอง
สอง เจ๋งอะ
ซื้อเองโดนเอง
ทวิตไปแล้ว
โถ่เหี้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ได้
ตาฉันแล้ว
ว้า
ไปสิบสองเพื่อน
ห้า
โอ้โหได้ห้า โธ่ ซื้อสิครับอืม เราพ่อตัดริบบิ้นเหรอ เงินเดือนสามร้อย
ตาฉันแล้ว
สามารถที่ไม่ยุ่งเก้าโอเคประสาท
เก้า
คูณสองนะครับผม เจ็ดสิบแปดเค กากมาก
บักบัก
ใครวะหกโอเคได้หก
หืม เนี่ยอะไร
กำลังซื้อเมือง
ตาฉันแล้ว
นี่ เล่นนะ นะ ผมเล่นมานานนะผมเล่นเมื่อวานเองนานมาก
เอ้ยชนะ
อัดไปได้สามนาทีแล้วนะครับโอเค
คูณเท่าไหร่วะ
ตาฉันแล้ว
อ่ะ เมื่อกี้เล่นกับใครวะ
ได้รับหนึ่งเพชรอ่ะ
โอเคนะครับ
ผมได้รับหนึ่งเพชรไม่กดอ่ะ
เจ๊เมื่อกี้แพ้ใช่ไหม
เมื่อกี้เราชนะ
double สิบสอง
ไม่กดหนึ่งเพชรอ่ะ
โอเคนะครับผม
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้เราชนะไอ้โบก
เล่นกับใครวะ
ก่อน ก่อนจะอ่านเราชนะ
หนูเล่นโหมดเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยยังชนะเลยเหรอ
ไอเพชรอ่ะหนูอันเนี้ยหนูเล่นอันเนี้ยหนูได้ตั๋วฟรีมา
โอเคนะครับผม
ที่วางระเบิด
บัก มันได้อะไรเหรอ
ที่วางระเบิดวางนี่วางนี่วางนี่ วางนี่เว้ยวางนี่เว้ย
สามสิบบาท
ไอ้สั่นโอ้สั่นสำเร็จ
แล้วก็
ชิด
แถม
ชิดหาย
เล่นอีกทีนี้
ชิดชิดหายนี่ต้องไปซื้อชิปชิปใหม่เลยนะผม
การ์ด
เสี่ยงดวง
เอ้ยมันจะมาเสียงตรงเยี่ยเลยตอนนี้วะเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
มันเป็นดวง
โอเคครับผม
สาม
สาม เอ็ดแปด
มันเสีย
โอเคนะ โอ้ บ้า
ตาฉันแล้ว
โอเคนะครับ
สี่
สี่
นักจะจบยัง เพิ่งเล่นนะ
ถ้าที่คือเป็นสี่สอง
สิบ
หืม
เล่นเลย
สิบแล้ว
กูเดียว
โอ้บ้า
สี่คนเล่นแพ้มัน
มันมีสองยี่สิบเอ็ด
สี่
โอเค อะไรไม่รู้
สิบเอ็ด
โอ้ยสิบเอ็ด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค เก้า
เป็นไง เพิ่มพลัง โอเค ซึ่งดักไอ้ตรงนี้ไว้ก่อนเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่แน่
ห้า
อู้พอดีเลยขอบคุณ
โอ้ย โอ้โห
เรียบร้อยครับ
โอ้
ล้มละลาย
ย
แพ้แล้วชนะแล้วครับเย้ชนะแล
ผมเล่นบีบีของเขาอ่ะ
้ว
บอกไม่ได้
โอเค
ผมไม่เล่นบีบีของเขาอ่ะ
นะครับอือหือได้ของดีแน่เลย สุดยอดชนะแล้วนะครับผมเย้โคตรดีใจเลยนะฮะ โอเค
เดี๋ยวแม่งไม่มีคนเล่น
ปวดหัวเลยวะโอ้ทีนี้ โอเคซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ต้องการล็อกการ์ดไหมการ์ดที่ล็อกไว้จะไม่สามารถขายรวมการ์ดเป็น
โอ้โหคนเดิม
โอเคถ้าเรารวมการ์ดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม
เติมไป เดี๋ยวแม่งเจอมาติดเดิมกูอีก เออแหม่แล้วทำไมเด็ก
อ่า เคอัลบั้มไม่ใช่อัลบั้ม โอเคนะ ตึง
โอ้ของไม่เต็มอย่างนี้ก็พังครับ
โอเคครับสองหมื่นสี่ ตึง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 เป็นไงโอ้ยยี่สิบเอ็ดแล้วเย่ อันนี้ก็เป็นระดับ S อันนี้ก็เป็นระดับ S ผม ก็รู้สึกว่าจะเลือกจอโจนออฟอาร์คจะเท่ากับ อ่าชื่ออะไรไม่รู้นะครับ โอเค แล้วก็มีของขวัญนะครับผมซัลลี่ เป็นซัลลี่แน่นอน เป็นตัวอื่นไปไม่ได้นะครับ โอเคมาชุดการ์ดพรีเมียมโอเดเศรษฐีบาว โอเคนะฮะ สามหมื่น โอเค โอเค ซึ่งผมไม่อยากเสี่ยงนะ เงินน้อยมันไม่มีไม่ได้เงินน้อย อันนี้ก็เป็นโคเวอร์นะรับไม่ได้ครับเจ๊ โอเคเดี๋ยวผมก็ส่งไปให้คนขาดแคลนแล้วกันนะ น้องหนิง ฝันก็เล่น โอเคเฮ้ยลูกบาศก์ อ๋อเปล่า เปิดทันทีนี่เยอะเหมือนกันนะ พันเพชรนุ่น อ้าย นะครับผมก็ ก็อ่ะร้านค้า ไหนอะ อืม แพ็กเกจคริสตัลนะครับ ไอเทมจำกัด ภารกิจน่าจะเสร็จแล้วของรางวัล ที่ข้างหลัง โอเคซึ่งเราก็มาต่อสู้กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
เอ่อทำไมอยู่กันแค่นี้ โอเคนะครับ
เริ่มเกม
โอเค พร้อมแล้ว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
มาผมเลือกอันสอง
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
คนแรก ตลอดเลยอ่ะวัดเดอะเฮกยศ อาจจะได้ double
ตาฉันแล้ว
โอเคนะ อืม
สิบเอ็ด
เอาอยู่ดีอะไรสอง เอ็ม สอง เอ็ม สามสามสองสามศูนย์โอเคได้ นี่ แหลก อาจจะแหลกแหลกอาจจะค้างๆหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผม โอเค ไปสิ
ว้าว ชนะแล้ว
ชนะด้วย
ว้าว ชนะแล้ว แพ้แล้ว
จะแพ้แล้วมันทำอะไรได้ไม่รู้ ให้ถอยลูกเต๋าอีกรอบ
Double สอง
โอเค เราแค่ต้องการเขย่านะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ กดกดกดไวๆนะผมกดไวๆกดไวๆกดไวๆ อ่า มันไม่มีปุ่มให้เขย่า โกงไอ้โกงไม่
ตาฉันแล้ว
โอเคนะผมไปก่อน อะไรวะ
Double สอง
สองแค่เนี้ย อย่างนั้นก็ double นะ
ตาฉันแล้ว
โอเคตายไปแล้ว
ห้า
ห้า โอ้การ์ดเสียงดวง
เสี่ยงดวง
อ่าเก็บเก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สาม
โอ้ยสาม
เสี่ยงดวง
โอ้ติดติดตอนนี้ติดติด โอเค จะเลือก
ตาฉันแล้ว
พื้นที่แล้วโอ้มันไม่ได้ซื้อไว้เลยโอเคดีใจ
สิบเอ็ด
เยสเต้สิบเอ็ด โอเค ซื้อไว้แต่ตอน
หก
หก มันทำอะไรไม่ได้หรอก
ตาฉันแล้ว
ไอ้มันดวงสวยนะผม
ใช่ใช่ใช่
สาม
สาม
มา
โอเค
โอ้ยเงินไม่มีว่ะ ตอนเงินมีเพชรก็ไม่มี
เออตัวเพชรมี
ตอนเพชร
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ก็มี
เฮ้ยได้ตั๋ว ตั๋ว
เย
เดียว
้
สิบสอง
สิบสอง
เดี๋ยวสุดท้าย
ส่งไปนู่นเลยว่ะ
เสี่ยงดวง
เอาเข้ามาได้วะ มาค่อยซ่อนนะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ไปแล้วอ่ะ
หก ตาฉันแล้ว
โอเคนะ
สิบเอ็ด
โอ้มาสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นห้าสิบเค เสียเงินแล้วว่ะ
ตาฉันแล้ว
โอ้
หก
โอเค
เอารถ
ซื้อ
รถรถ
Double สิบสอง
หนึ่ง อ่าฮะฮ่า
โยมแย่ง
เสียเงินมาซะอีหนู
ยอด
มา
มาฮ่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 า โอ้ย
สอง
อ่าฮ่าฮ่าเสียเงินมาซะไอ้หนู
ยอด
แม่เป็นไงโอ้ยตาย เรียบร้อยครับผมชนะอีกแล้วนะครับผม โอเค ชนะอีกแล้ว
เป็นเหี้ยไม่ได้
โอเดอร์แฮกเกอร์ นะครับ โอเคก็ไปรับภารกิจนะครับ ลูกเก้าแล้วไง
เอามาเร็ว
ฮะอะไร
ไป
มักชวนตอนไหน
ไปเอาภารกิจ
พี่มอสมาด้วยดีกว่า
ไหน
โอเค
เออชวนมาเลย
คนสามคนอยู่นู่น
นี่
เล่นสามคน
เต็มเลย เพชรก็มีนะ
เอามาเอามา
ก็ไปทำตามภารกิจตามที่มันบอกได้นะเว้ย โอเคครับก็เราจะมาสุ่มการ์ดกันบวกเจ็ดด้วยก็คืออะ
เอาเกมอ่ะ
โอ้ S บวก
พร้อมเลย
S บวกบวกเจ็ดนั่นไง
เล่นแบบเดียวอ่ะ แป๊บนึง
โอ้ยได้ S
มีของมัน
สามหมื่นทอง
มาเอาตังค์
เอ้ยไม่เพชรไม่เหี้ยเลย
ตังค์หมด
ได้รับสิบเพชรนะครับผม
มึงกดดีเร็วพร้อมเร็ว
รับชุดการ์ดพรีเมียม รับการ์ดตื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 ด โอเคได้รับสิบโอเวอร์โอเคมา
แน่แน่
ดูชุดการ์ดพรีเมียมกันนะครับผมโอเคนะก็จบคลิปไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย